แซ่บก่อนเลย ว้าว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บาด
มันขอมาจัดให้
ตอนบ่นี่ คือตอนใหญ่คักแท้ ซูชิ
มันละ
เป็นคนเลยจ้ะ
งอม
อื้อหือ มาจ้ะ แซ่บๆ อื้อหือ ด้วย
สวัสดีครับ
มาค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เบียร์สิพามี <laughs> พามีว่าซั่น พาพี่น้องมากินของแซ่บจ้ะ
น้ำลายแตกนำมาพี่น้องขมอำลำพี่น้อง
มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง อุ้ย
มาเด้อพี่น้อง พุ้นล่ะ
คนๆ เลยเด้อ
โอ้ย แจ่ว ตัวครับพี่น้อง
ขมแบบขมยังเดาอะ
ขอมาจัดให้ ก่อนสิ
มาจ้ะ
ก่อนสิไปจัดก็ขออนุญาตฆ่าเชื้อพี่น้อง
เดี๋ยวขออนุญาตกินของแซ่บก่อนเลย ว้าว เอาเข้าไป ยากแต่น้ำมันเดียว
ให้กันโดน เออ มันต้องของเหมือนมันต้องฆ่าเชื้อ
เกิน
ที่รักก็ดี
สมพ่อหรอกมันชวนกินกระจุ
โอ้ย ก็ของมักเนาะ ของแซ่บอยู่ผู้มักคือว่าแล้วพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาจ้ะ
ฮ้อนท้องยาวโดดบ้า
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บาด
มันขอมาจัดให้
ตอนบ่นี่ คือตอนใหญ่คักแท้
อื้อหือ
ซาซิมิอีสานค่ะ มาเด้อพี่น้อง ซูชิ
มันละ
เป็นคนเลยจ้ะ
งอม
อื้อหือ
งามบ่พี่น้อง อยู่สวน มะเขือ
เข้ากัน
หอม
แซ่บ เบียร์หิวของ
ของฮ้อนพี่น้อง คือเบิ่งรถของฮ้อน
มาจ้ะ แซ่บๆ อื้อหือ ด้วย อื้อหือ
ครับ ของแซ่บอยู่กับเพื่อนผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ
กระเทียม มาจ้ะ สดเลยจ้ะ
คู่กันเนาะ ครับ
อื้อหือ
กรุบกรุบ ลูกโดดรู้เรื่องเลย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
มาจ้ะ กินนำกัน เอา มีหอด
เอาตอน
มีหอดลูกเต๋า เอา
เอาตอน
เอาตับ มันสิคำใหญ่โพด เอาสิ
มันขายดี ตับหน่อย
โอ้ โคตรเผ็ดเลย อื้อหือ หวาน
หวานจ่วย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ลูกเต๋าจ้ะ คุย
ลูกเต๋าอยู่ฝั่งเบียร์
เผ็ด
ซอยหน่อยพอดบ่
ห้องเหลือบักหลาย นั่น
นี่นะ ข้างนอก บ้านอยู่ท้ายหมู่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงธรรมชาติ
ว่าเป็นปลาทูน่า อื้อหือ
มันคนหน่อยบ่
แซ่บเว้ย
แซ่บเนาะ
แซ่บแต่เผ็ด ถ้าบ่เผ็ดนี่ อู้ กินได้แบบคักๆ เลยจ้ะพี่น้อง อันนี้มันเผ็ดแบบแสบปากไปเบิดเลย โอ้ย อู้ย
ใส่พี่น้อง
ปาด แมงบ่
ลำ คือจู่ปลาแล้ว เฮ็ดจนน้ำตาแตก
บ่หวาน เบิ่ง
บักแตงหน่อย แม่นบ่บักแตงไง มันเอามา ตกใจ
เอามาให้ป้าแล้วค่ะ โอ้
เป็นไง
เป็นไง แซ่บอยู่ขนาด
มันไง บางเทื่อสิเอาบักแตงหน่อยมา
กรอบดีอะ เผ็ดๆ นะ ไงผม
ข้ามก่อน มาพี่น้องมา
หมด เอ้า ปูสาชอบห้างมดแดงเลยเนี่ย แม่งบอกไหวมดแดง
<laughs>
แม่งบอก อื้อหือ เอาละบ่ เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ บ่ได้กินโดน คืออยากจ้ะ ก็เลยจัดมาเลยจ้ะ เขียงใหญ่ๆ <laughs> เอาละค่ะ มื้อนี้ขอบบุญขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ